ครับผม เปิดมาเลยนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปพ่วงข้าง ขายลูกชิ้นทอดอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับผม เป็นคันที่ใหญ่ที่ใหญ่สุดอยู่ครับผมใหญ่สุดอยู่ พื้นสแตนเลสนะครับ ความกว้างนี้ เก้าสิบ นะครับผม ความยาว หนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับ เก้าสิบคูณหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับผม <coughs> หลังคาดีครับ เหล็กดีไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นี่ครับหลังคาไม่รั่วไม่ซึมนะครับ มีผ้าใบกลางได้สามด้านนะครับ นี่นี่คือด้านหน้านะครับนี่ผ้าใบกลางออกนะด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างกลางออกนะครับ แล้วก็มีข้างหลังนะครับ มีข้างหลังกลางออกไปเลยครับสามด้านนะครับ ผม หลังคาใหญ่นะครับ หลังคาใหญ่นะครับ หนักพอสมควรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของนะครับ ตรงหลังคานะครับเนี่ยเป็นชั้นวางของนะครับอ่า <coughs> อันนี้ทางเราได้แถมตู้ลูกชิ้นให้หนึ่งตู้นะครับ ตู้ลูกชิ้นให้หนึ่งตู้แล้วก็ ไฟ แอล อี ดี หนึ่งหลอดนะครับผม แล้วก็จะมีหัวเตาแก๊สวางตรงนี้ครับ ยังไม่ได้เอามาใส่นะครับ หัวเตาแก๊สนะครับ พร้อมสายหนึ่งหนึ่งหนึ่งหัวนะครับผม เป็นพวงมือสองครับ เก็บสภาพให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผม ข้างหน้าเปิดได้นะครับนี่ตรงนี้เปิดได้นะครับ ข้างหลังก็เปิดได้นะครับ เรามาดูข้างหลังกันนะครับผม <coughs> นี่ครับ ส่วนตรงนี้ตรงนี้นะครับ เป็นที่วางเตานะครับ เตาย่างนะครับนี่ครับ หมุนได้นะครับ เอาออกได้นะครับ เอาออกได้นะครับ ผมหมุนได้นะครับนี่ครับเอาใส่เตาย่างนะครับ ได้เลยนะครับ จะปิ้งย่างก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นที่วางถังแก๊สนะครับนี่ครับ เป็นที่วางถังแก๊สนะครับ ผม ส่วนล้อเป็นล้อแม็กนะครับนี่ครับ ล้อแม็กโช้คสี่ตัวนะครับ ยังใช้ได้นะครับ เพราะว่า ผมซื้อมาเขายังใช้อยู่นะครับ ยังขายของอยู่นะครับ ซื้อมาเขาขายนะครับ ก็เหล็กก็ฝั่งนี้ก็จะมีผุบ้างครับนิดๆหน่อยๆครับ ผมนี่ครับ มีฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ ที่ผุนะครับ ผม นิดๆหน่อยๆครับ แต่ใช้งานได้นะครับ ผม นอกนั้นไม่ผุนะครับ อ่า นี่ครับกลางปีกนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ กลางปีกนะครับ ดูข้างหน้าเลยครับ นี่ครับผม